สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งทั่วโลกทั่วประเทศ พี่น้องเมื่อคืนอยู่ชลบุรี ผับแตกฮักเล่ คนนี่อาญะเลยพี่น้อง ป๊าด ม่วนคักม่วนแน่ สุดยอดเลยเมื่อคืนนี่นะฮะ มีนักร้องคนเดียวที่ร้องในแผ่นกับร้องสดเสียงคือกันพี่น้อง บ่มีแตกต่างกันเลย ม่วนกว่าอยู่ในแผ่นอีก ฟังไปฟังมาเนาะ นักร้องผู้อื่นนี่ อย่าว่าจังซั่นจังซี่ดอก ห่าลางเทื่ออยู่ในแผ่นม่วนม่วน บัดร้องมาร้องสดว่าซั่น โอ้ย ไปคนละเรื่องละราว อีหล่าน้อยนี่ม่วนกว่าอยู่ในแผ่น <laughs> เมื่อคืนนี่ยอมเลยว่าน่ะไป 11 เพลงรวดเมื่อคืนนี่ นะฮะ น้องก็มาฮอดมาถึงพี่น้องพู้นน่ะ เบิ่งเอา ถ่ายรูปกับพ่อๆ แม่ๆ เพิ่นมาต้อนรับ เพิ่นถ่าถ่ายรูปนำเนาะ มันเป็นร้านอาหาร เป็นคล้ายๆ แจ่วฮ้อนเนาะ ร้านนี้เนาะ เป็นดนตรีสดนะ เพิ่นก็ได้เอา <coughs> มินิคอนเสิร์ตสาวน้อยมาลงนะฮะ นำทีมโดยพ่อโจ น้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็นางเอกพระเอก โอ้ มากหน้าหลายตา มาเบิ่งอีหล่าขึ้นเช็คซาวด์พี่น้องบาดนี้ พู้นน่ะ ป๊าด ได้ทิปพู้นแหน่ ขึ้นเช็คซาวด์ก็ได้นะฮะ เช็คซาวด์ไมค์ทุกตัวนะครับ ทดสอบมานะ แทนพ่อใหญ่ยุทธเด้ พ่อใหญ่ยุทธบ่มาเด้ อันมินิคอนเสิร์ต ลงมาแต่งตนแต่งตัวแล้วพี่น้องบาดนี้ กินข้าวกินน้ำเนาะ ถ่ายรูปถ่ายนี่กับพ่อกับแม่เพิ่นพู้นน่ะ เต็มอยู่พี่น้อง มานี่ก็ช่วงคอนเสิร์ตพี่น้อง บาดนี้ขึ้นคอนเสิร์ตเบิ่งเอาพี่น้อง พู้นน่ะ โอ้ย สุดยอดเลย พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งลีลาการฟ้อนของอีหล่าน้อย พี่น้อง สิเป็นจั่งใด เอาเชิญครับ แม่ เป็นจั่งใดลีลาการเต้นเพิ่น กระดุกกระดิก <laughs> นี่แหละฟ้อนส่ำนี้แหละมันจะงาม อย่าไปเฮ็ดแฮงหลาย อันเฮ็ดแฮงบ่เป็นตาเบิ่ง เห็นบ่ แดนเซอร์เฮ็ดแฮงๆ เอาเป็นเอาไปแดนเซอร์ มันบ่แม่นผู้หญิงเด้พี่น้อง กะเทย <laughs> ผมก็ว่าผู้หญิง โอ้ย บัดน้องอุ๋งอิ๋งมาสัมภาษณ์พี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่ง สัมภาษณ์ว่าจั่งใด เอาเชิญครับ
พี่ชื่ออะไรคะ ชื่อน้องออยค่ะ ผ่านมาค่ะ ผู้นี้ผ่านมาจ้า อยากดูสเต็ปไหม
โอ้ย นั่นล่ะ <laughs> ของแท้พี่น้อง ของแท้ค่ะ ว่าซั่น <laughs> นะฮะ ก็เป็นสีเป็นสันไปนะครับ นี่แหละครับ ก็มารับมาลัยตัว รับทิปรับมาลัยไป พี่น้องเบิ่งคนบัดนี้ อากยาก โอ้ย ผับแตกเลยมื้อคืน ฮังเล ฮังเล ปะติโธ ชลบุรีเนาะ แฟนคลับแฟน FC หลายนะครับ ให้กำลังอกกำลังใจนะครับ เบิ่งเอาพี่น้อง พุ้นน่ะ สิพามาเบิ่งเพิ่นร้องเพิ่นเต้นจักหน่อย เอาเชิญครับ เมื่อคืนอาจารย์มอดมิกซ์เสียงให้นะฮะ ผสมเสียงได้เข้าหูมากเลย ดังเพราะขนาดนะฮะ เสียงกลองนี่โป๊ะโป๊ะโป๊ะไปแล้ว มันขนาดห้าวไว้นะไปเมื่อคืนนี่ เบิ่งงานนี่มินิคอนเสิร์ตนี่ ลูกสาวนี่เป็นศิลปินเดี่ยวต่อไปเนาะ ถ้าน้องอุ๋งอิ๋งนี่จัก 20 ปีเนาะพี่น้อง แกก็สิกล้าแสดงออกหลายอย่างเลย เดี๋ยวนี้ยังเป็นกึ่งเด็กน้อย กึ่งวัยรุ่นอยู่ <laughs> ก็บ่ทันได้เต็มปานใดเนาะ ก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ เทิงน้องก็บ่ได้ไปนำสังคมแบบหวือหวา ไปเข้าร้านอาหาร ไปเที่ยว ไปนั่นไปนี่ น้องบ่ได้ไปได้ ส่วนมากอยู่นำแม่ อยู่นำคอกงัวคอกควายนะครับ เล่นนำบ้านจั่งซี้ หมู่พวกก็บ่ค่อยมีนะฮะ ต่อไปข้างหน้าค่าตัวอีหล่าบ่ธรรมดาแล้วนี่ ลองเบิ่งนั่นแหล้วนะฮะ เป็นศิลปินเดี่ยวนี่ เป็นนักร้องผู้เดียวที่ร้องเสียงสดม่วนกว่าอยู่ในแผ่นเนาะ <laughs> โอ้นะ นะฮะ รับทิปแล้วยังขึ้นเต้ยล่านตัวพี่น้องเบิ่งเต้ยล่าบัดนี้ก็รับทิปอีกโอ้ย บ่ขาดระยะเลยทิปนี่เต็มมืออายะเบิ่งพวงมาลัยอ่านต้านบัดนี้ พุ่นน่ะ พวงมาลัยพ่อแม่เพิ่น ส่งมาเพิ่นฝากมาเนาะโอนมาทางแม่หน่อยแล้วก็เฮ็ดพวงมาลัยมาให้ลูก เมื่อคืนแม่หน่อยก็ยืนอยู่ข้างเวทีให้กำลังใจลูกโอ้ย เราคือสิดีใจหลายเนาะ ภูมิใจตัวบอสโจ บอสโจยังภูมิใจคักเด้ บอสโจเราภูมิใจคือหยัง สุดยอดนะฮะเมื่อคืนก็ผ่านพ้นไปด้วยดี สนุกสนานกันไปนะครับ ก่อนที่จากกันมื้อนี้ก็ขอแจ้งข่าวจักหน่อยพี่น้องทางพ่อกานต์ชัยนะครับ ก็ได้ไลฟ์สด มาไล่ให้อีหลาวันเปิดวงนะฮะเดี๋ยวนี้300,000แตกแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำบ่าวโทนอีกก็แสนกว่า นะฮะ อ้าวก็ดีใจนำนะฮะ แล้วบอสโจเราก็ได้โพสต์ลงเฟซนะฮะวันที่29กรกฎาคมนี้เวลา 9 นาฬิกานะครับมื้ออื่นมื้อฮื้อพี่น้อง นะครับ ก็ฝาก FC แฟนคลับแฟน FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับของอีหลาน้อยน้ำมุนละเนาะ ก็เป็นงานล่าสุดของสุสายใยเพชรบ้านแพงนะฮะรวมพลังครับ กับเวอร์ชันใหม่เอิ้นน้องว่าทางผ่านว่าซั่น สุสายใย นะครับวันที่29 3 โมงเช้าเด้อพี่น้องเด้อสิฮอดนี่ละ อีกมื้อนี่เนาะ ไปซอยเชียร์ซอยดัน ซอยให้กำลังใจนะฮะสำหรับนางเอกสุสายใยเพชรบ้านแพงนะครับ เราลองม่วนๆตัว เอิ้นน้องว่าทางผ่านว่าซั่นพี่น้องเพียงใหม่ นะฮะวันที่29ที่ถึงนี้ นะครับมื้อนี้ก็เอาความสนุกสนานบนเวทีของยีหลาน้อยไม่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนในเบิ่งเนาะ จังไดก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อท้ายนี้ก็อยู่ดีมีแห้งสู้ผู้สู้คนลำๆเรื่อยๆเดินทางไปไสก็ปลอดภัย สวัสดีครับ